ฮัลโหลมาหวัดดีกันยามเย็นๆนะคะ ลูกค้านะคะ มากันสำหรับการมาดูมะค่าโมงเก่านะคะ ลูกค้านะ วันนี้เรามานำเสนอมะค่าโมงเก่าสวยๆกันเลยนะคะ ยาวๆหน้าใหญ่ๆเป็นไงคะหน้า15นะคะ ยาว15ศอก16ศอก14ศอกนะคะ10ศอกนะคะ ชุดนี้จะยาวตั้งแต่6ศอกขึ้นไปนะคะ นิชาขายความยาวตั้งแต่6ศอกขึ้นไปจนถึง16ศอกอย่างนี้นะคะ ลูกค้าเราขายคะ ตั้งแต่หน้า10 11 12นะคะ ลูกค้านะ13นะคะ แล้วก็มี9อยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะ มี9แล้วก็มี10นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะชุดนี้จะมี9อยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้านี่มี9อยู่นิดหน่อยนะคะ สวยๆเลยนะคะ มี9อยู่นิดหน่อยสวยๆทั้งหมดจะมีอยู่1 2 3 4 5 6 7ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ความหนาลูกค้าดูเลยนะคะ บางแผ่นจะอยู่ที่4เซนกันเลยนะคะ4เซน3เซนครึ่งนะคะ แล้วก็มา นิ้วหนึ่งนะคะนี่นะคะ นิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วหนึ่งส่วนน้อยนะคะ ไม่ค่อยมีส่วนมากจะ3เซนขึ้นนะคะ ลูกค้านี่นะคะ จะ3เซนนะคะ จะมีล็อกนี้นะคะล็อกนี้อาจจะค่อนข้าง บางนิดนึงนะคะ ลูกค้า ล็อกนี้จะอยู่ที่ ประมาณนิ้วนะคะ ลูกค้านะ2เซนนะคะ ลูกค้าก็มีนะคะ มีอยู่ประมาณ10แผ่นนี่นะคะ10แผ่นนะคะ ตั้งแต่6ศอกนะคะ6ศอกขึ้นไปนะคะ ลูกค้าชุดนี้นะคะ นอกนั้นจะหนาหมดนะคะ ลูกค้านะ อย่างล็อกนี้นะคะ หน้าใหญ่ๆยาวๆจะหนาหมดเลยนะคะหนา3เซนหมดเลยนะคะ หน้า14นะคะ ลูกค้านี่มีหน้า14 13ยาว12ศอก11ศอกนะคะ ลูกค้า หน้า13ยาว13ศอกนะคะ หนาๆสวยๆกันเลยนะคะ นี่2ตรงนี้จะหนานะคะ หน้า10หน้า11นะคะ ส่วนหน้า15เรามาดูความหนากัน หน้า15นะคะ หน้า15จะอยู่ที่3เซนนะคะ ลูกค้า หน้า15ยาว15 16ศอกนะคะ ส่วนหน้า10ชุดนี้ก็หนานะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ มาเรามาดู หน้าตาเขานะคะ นี่นะคะ เราจัดเรียงกัน เป็นตรงเลยนะคะ นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะคะ ไม้ชุดนี้จะสวยมากๆเลยนะคะ สำหรับ5 ศอกนี่นิชาไม่ได้คิดลงไปนะคะคิดแต่6 ศอกไปนะคะลูกค้า ความยาวทั้งหมดอยู่ที่16 ศอกกันเลยนะคะยาวๆกันเลยนะคะลูกค้านะ ยาวๆสวยๆกันเลยนะคะเรามาดูข้างๆกัน นะคะลูกค้านะนี่นะคะสำหรับมะค่าโมงนะคะมีประดู่ปนด้วยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ มีประดู่นะคะ มีประดู่ด้วยเราจะขายค่ากันไปจริงๆประดู่ราคาจะสูงกว่ามะค่านะ คะลูกค้า นี่นะคะจะเป็นประดู่นะคะนี่ ประดู่ส้มด้วยนะคะลูกค้า ราคาจะสูงกว่ามะค่าแต่ เราขายปนกันไปเลยนะคะลูกค้า นะคะเราขายปนกันไปเลยสำหรับ ทั้งหมดนี้ก็1 2 3 4 5 6 7 7ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ10 กว่ายกนะคะลูกค้านะ10 กว่ายกเรามาจัดกันไปแบบ ขายถูกๆกันเลยนะคะลูกค้านะยกละ 30,000นะคะลูกค้า จัดได้จัดเลยนะคะสำหรับ มีหน้า14 15ด้วยเนี่ย นะคะแล้วก็11นะคะลูกค้านะ แล้วก็10 12แล้วก็มา13นะคะลูกค้านะ อ๋อราคานี้เป็นราคาที่ว่า ค่อนข้างที่จะถูกนะคะลูกค้าแบบจัดโปรกันเลยนะคะ จัดโปรถูกสำหรับราคานี้นะคะ รีบได้รีบเลยนะคะลูกค้านะคะ โทรหานิชาได้ 0640071199 นะคะลูกค้าสำหรับราคานี้นะคะ สวยๆอย่างนี้รีบๆเลยนะคะลูกค้านะ รายการนางฟ้าเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะสำหรับมะค่าโมงเก่านะคะ โอเคนะคะลูกค้า นี่นะคะรีบโทรด่วนนะคะลูกค้านะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย